ผมถูกล้อมรอบไปด้วยพี่สาวสามคนของผม พวกเธอถือยาทาเล็บกากเพชรและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า แล้วพวกเธอก็พุ่งเข้ามา เจสกำลังทำเล็บอะคริลิกให้ผม ลิฟกำลังถักผมผมอยู่พร้อมกับริบบิ้นสีชมพู และแคนดี้กำลังติดเพชรแวววาวบนแก้มผม ผมเหมือนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ของเธอเลย เฮ้ย ทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะ เฮ้ย ผมไรเดอร์อายุ สิบเจ็ด ผู้ชายคนเดียวในบ้านที่เต็มไปด้วยผู้หญิง บางคนคิดว่าผมโชคดีแต่ว่าไม่เลย ตั้งแต่แม่เริ่มออกเดินทางไปทำงาน เจสพี่สาวคนโตของผมก็กลายเป็นหัวหน้าบ้าน เธอมอบหมายงานเหมือนกับเธอกำลังบริหารสตาร์ทอัพ แต่ว่าผมจะบอกให้นะว่างานมันเป็นยังไง แคนดี้น้องเล็กสุดได้หน้าที่เกี่ยวกับเทียน ก็คือจุดเทียนหอมเพื่อสร้างบรรยากาศ ส่วนลิฟพี่สาวคนกลาง ได้หน้าที่สนับสนุนอารมณ์ เลื่อน ติ๊กต็อก ไปมาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำตาม ส่วนผมใช่ผมได้หน้าที่ของผู้ชาย เอาขยะไปทิ้ง เจ๋ง เคลียร์รูระบายน้ำที่เต็มไปด้วยผมเหรอเยี่ยมเลยซ่อมไมโครเวฟที่แคนดี้ทำระเบิดขณะพยายามอุ่น bath bomb ที่ยังคงฟื้นจากความทรงจำอันเจ็บปวดอยู่เลย แต่มันก็ยังเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ยากจริงๆก็คือการสนับสนุนทางใจ เหมือนตอนที่ลิฟต์ถูกแฟนทิ้ง กลับมาบ้านพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟายใส่ผม ผมยื่นทิชชู่ให้ พยักหน้าเหมือนผู้ชายที่ช่วยสนับสนุน และพูดอะไรแบบเธอยอดเยี่ยมมากเขาไม่คู่ควรกับเธอหรอก
ขอร้องเพราะผู้ชายมันแย่เหมือนกันหมดเลย
ผมยังถือทิชชู่เปื้อนน้ำมูกของเธออยู่เลย แล้วอยู่ๆเจ็ตก็พุ่งเข้ามาเหมือนกับนายพลปฏิบัติการเลย
แต่งตัวให้พร้อมหรือจะไปจัดการกับแฟนเก่าของลิฟ
ไงนะ ผู้ชายคนนั้นตัวใหญ่เหมือนกับตู้เย็นมีขาเลย แล้วเจ็ตก็ผลักผมไปข้างหน้า และผมพยายามเตือนเขาเต็มที่แล้วว่าอย่าเข้าใกล้ลิฟต์อีก และก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงยังโดนบ่นว่ายังไม่แมนพอ เดาซิว่าสาวๆทำอะไรต่อวันนั้นช้อปปิ้งบำบัด แล้วผมล่ะก้มตัวถือถุงช้อปปิ้งหกถุงเหมือนลาประจำตัวของพวกเธอ แล้วเย็นวันหนึ่งแม่ก็โทรมาจากเดนมาร์กแผนเปลี่ยน เธออยากให้เราบินไปเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ เจ็ตเข้าสู่โหมดผู้บัญชาการทันที จองตั๋วเครื่องบินวางแผนเสื้อผ้าจัดตารางการเดินทางด้วยสีสันต่างๆ เรามาถึงสนามบินดูเหมือนกับเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปกับผู้จัดการทัวร์ที่เหนื่อยล้า แล้วเดาอะไรได้ไหม สายการบินผิดพลาด ตั๋วธุรกิจสามใบ ตั๋วชั้นประหยัดหนึ่งใบ ลองเดาซิว่าใครได้นั่งแถวหลังที่ตรงกลางห้องน้ำ โอ้ใช่เลย ที่นั่ง สี่สิบสอง บี อยู่ระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะอ้วก กับผู้ชายที่ยกเท้าเหม็นๆขึ้นมา ขณะนั้นพวกพี่สาวผมดื่มน้ำ sparkling เอนหลัง แถมผ้าห่มฟรีด้วย พอเครื่องลงจอดผมก็ปวดตัว หิวและใกล้ระเบิดอารมณ์เต็มที แต่ผมก็ยังคงต้องไปรับสัมภาระ ส่วนพวกพี่สาวก็เดินนำหน้าไปโดยปริยายเลย แล้วเมื่อผมเงยหน้าขึ้นพวกเธอก็หายไปแล้ว ผมหลงทางผมเหงื่อออกและอยู่คนเดียว แล้วก็ถึงบางอ้อเลย พวกเธอแทบไม่สังเกตว่าผมหายไป ผมก็แค่กระเป๋าเดินทางที่ถูกลืม เฮ้ยเจ้าหนุ่มดูเหมือนว่าเธออาจต้องการทีมช่วยเหลือ หรืออย่างน้อยก็อีกสองมือช่วยนะเขาเป็นคนแปลกหน้าจริงๆ อายุประมาณ สี่สิบ กว่าๆแต่ดวงตาของเขาช่างใจดีจริงๆ พาเธอกลับไปหาครอบครัวเถอะแชมป์แชมป์เหรอ เราเดินด้วยกันข้ามเทอร์มินอลแล้วผมก็เห็นครอบครัวของผม
โอ คุณเจอเขาแล้ว
แม่วิ่งเข้ามาหาผมและกอดผมทุกความเหน็ดเหนื่อยของผมละลายหายไปหมดเลย
นายควรโทรมาสิถ้านายตามไม่ทันจริงๆนะ <gasps> ดีที่อีวานเจอลูก
อีวานเหรอเดี๋ยวแม่รู้จักเขาเหรอครับ
จริงๆแล้วเราไม่ได้แค่รู้จักกันเราคบหาดูใจกันมาสักพักแล้วและเรามั่นกันแล้วจ้ะ
อะไรเนี่ยนี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่เหรอเพื่อให้บรรยากาศดีขึ้นอีวานเลยชวนพวกเราไปที่บ้านของเขาที่โคเปนเฮเกนบ้านดูเหมือนกับในเทพนิยายเลยพวกสาวๆก็วิ่งเข้าไปในบ้านและจับจองห้องที่ดีที่สุดพออีวานกับผมเอากระเป๋าเข้าบ้านเสร็จก็เหลือเพียงแค่ห้องใต้หลังคาเพียงเท่านั้นเฮ้ยนี่ไม่ใช่ห้องใต้หลังคาธรรมดามันเป็นห้องใต้หลังคาที่อบอุ่นพร้อมวิวแม่น้ำสวยงามตระการตาและทั้งหมดเป็นของผมแต่หลังจากนั้นพี่สาวของผมก็เข้ามาเราใช้เวลาร่วมกันจนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีครามเข้ม
นายว่าแม่รีบตัดสินใจเรื่องนี้เกินไปไหมฉันหมายถึงอีวานเป็นใครกันแน่และต่อจากนี้ครอบครัวเราจะเป็นยังไง
ไม่มีใครมีคำตอบสำหรับเรื่องนั้นแต่ที่มั่นใจก็คืออีวานอยู่ข้างเราและกับเขาเราจะหาทางผ่านไปได้เช้าวันถัดมาสาวๆตัดสินใจไปเยี่ยมชมเมืองนั่นคือตอนที่ผมเห็นอีวานอยู่ที่ท่าเรือกำลังเตรียมเรือประมงอยู่ด้วยความอยากรู้ผมจึงขอไปกับเขาด้วย
เดี๋ยวแล้วใครจะถือกระเป๋าของเราล่ะ
ผมยักไหล่แล้วปีนขึ้นไปบนเรืออีวานให้ผมจับพวงมาลัยเธอขับเรือฉันจะบอกเองว่าปลาชอบหลบอยู่ไหนเขาสอนให้ผมรู้จักอ่านกระแสน้ำรู้สึกถึงแรงดันของน้ำจากนั้นก็ให้ผมถือเบ็ดแล้วก็ช่วยเกี่ยวเหยื่อแล้วเหวี่ยงเบ็ดภายในไม่กี่นาทีก็มีอะไรบางอย่างดึงอย่างแรงมันดึงผมไปข้างหน้าเร็วมากจนเกือบตกเรืออีวานคว้าคอเสื้อผมจับผมด้วยมือข้างหนึ่งและถือเบ็ดด้วยอีกข้างหนึ่งเราดึงสายเบ็ดด้วยกันและเมื่อปลาตัวนั้นกระเด้งเข้ามาในเรือมันตัวใหญ่มากเราทั้งสองนั่งพักหายใจเหงื่อแตกแต่ก็เหมือนชนะใจตัวเองเมื่อพระอาทิตย์ตกทุกอย่างก็เงียบลงและด้วยเหตุผลบางอย่างผมพบว่าตัวเองเริ่มเปิดใจคุณเคยถูกครอบครัวละเลยบ้างไหมเออผมหมายถึงเออมันยากที่จะเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้านที่เต็มไปด้วยผู้หญิงซึ่งก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกเมื่อไม่มีใครใส่ใจเรามากนักอ่าฉันจะบอกอะไรให้นะพวกเขาพึ่งพาเธอเพราะเธอเข้มแข็งเธอคือหลักยึดของพวกเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวไม่อีกแล้วเพราะเธอมีฉันอยู่ด้วย เมื่อเรามาใกล้ท่าเรือผมยังคงตื่นเต้นจากการต่อสู้กับปลาอยู่จนกระทั่งเมื่อผมเห็นพวกเขาเจตลิฟแคนดี้
นี่มันอะไรอ่ะนายทิ้งพวกเราไปเที่ยวตกปลากับคนแปลกหน้างั้นเหรอ
ไม่เอานะเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าซะหน่อย
นายเพิ่งจะรู้จักเขาแค่หนึ่งวันเอง และตอนนี้นายสนิทกับเขาแล้วเหรอระวังนะไรเดอร์เขากำลังพยายามดึงนายไปฝั่งของเขา
ไม่มีฝั่งอะไรทั้งนั้นเธอพูดเรื่องอะไรเนี่ยก่อนที่ผมจะหยุดพวกเขาได้เจตก็ปีนขึ้นเรือลิฟกับแคนดี้ก็ตามไปเฮ้ยอย่าไปยุ่งของของเขาเลยนะจริงๆนะ
เราก็แค่กำลังเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเขา
แล้วทันใดนั้นลิฟก็หยิบรูปจากหนึ่งในช่องออกมารูปงานแต่งงานของอีวานกับผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่สินะ เขาน่ะโกหกแม่มาตลอด
เดี๋ยวนะถ้าเธอเป็นแค่ภรรยาเก่าของเขาล่ะคนเราต่างมีอดีตกันทั้งนั้น
แล้วเราจำเป็นต้องหาความจริง
เจตลากพวกเราเข้าสู่โหมดนักสืบเต็มตัวเราไล่ตามอีวานไปรอบเมืองและแน่นอนเราเห็นเขากำลังหัวเราะกับผู้หญิงจากในรูปที่คาเฟ่ เจษพร้อมที่จะเปิดโปงเรื่องนั้นทันที แต่ผมหยุดเธอก่อนก่อนที่เธอจะสร้างเรื่องกลางที่สาธารณะ วันต่อมาเราไปทานอาหารกลางวันกับอีวานที่ร้านอาหารหรู ทุกคนอยู่ในมารยาทที่ดีที่สุดไม่มีการโต้เถียงสักครั้ง จากนั้นแม่ก็ชูแก้วของเธอด้วยรอยยิ้ม
ทุกคนจ๊ะ แม่มีเรื่องสำคัญจะบอกลูกๆด้วย อีวานกับแม่จะแต่งงานกันเดือนหน้าจ้ะ
ผมรู้สึกประหลาดใจและดีใจกับพวกเขา แต่พี่สาวของผมดูตกใจอย่างเห็นได้ชัดเลย
ไม่ได้นะคะแม่ แม่ยังไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำดูนี่สิ เขาแต่งงานแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เรายังเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันเลย
อีวานกระพริบตาแล้วก็หัวเราะเบาๆ <laughs> นั่นเป็นแค่การถ่ายโปรโมทเท่านั้น ฉันเคยเป็นนายแบบให้กับแบรนด์งานแต่งงานครั้งหนึ่ง ผู้หญิงในรูปเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น ใบหน้าเจษบิดเบี้ยวอยู่ระหว่างความตกใจและความพ่ายแพ้
แต่เดี๋ยวลูกเจอรูปนั้นได้ยังไงกัน
สายตาสามคู่เต็มไปด้วยความผิดและมองไปรอบโต๊ะ จากนั้นเธอก็มองมาที่ผม มันอยู่ในเรือเขาครับ แบบว่าพวกเธอเอ่อรื้อมันครับ
ถามจริง ไอ้ขี้ฟ้องสาวๆ
พวกเขาถูกต่อว่าอย่างหนักตรงนั้นเลยในร้านอาหาร หลังจากนั้นพวกเขาก็แทบไม่มองผมเลย จนกระทั่งคืนนั้น ผมสังเกตเห็นว่ารองเท้าพวกเขาหายไปอ๋อไม่นะ พวกเขากำลังทำอะไรไม่ดีอยู่แน่เลย ผมแอบไปมองข้างนอกแล้วก็เห็นพวกเขาแอบขึ้นรถของแม่ เดี๋ยวพวกเธอจะไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของนาย เดี๋ยวนายก็จะฟ้องเรื่องของพวกเราอยู่ดี
เจสสตาร์ทรถแล้วพวกเขาก็ออกไป ผมโบกแท็กซี่แล้วก็ตามพวกเขาไป พวกเขาหยุดที่บ้านเล็กๆเงียบๆ ขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ประตู ผมก็หลบเข้าไปในพุ่มไม้ใกล้ๆ เพื่อพยายามดูว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไร จู่ๆเจสก็เคาะประตู แล้วผู้หญิงจากในรูปก็ออกมา ผมรีบไปหยุดพวกเขาแต่เสื้อของผมติดหนามในพุ่มไม้
บอกความจริงมา คุณอยู่กับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเธอหมายถึงอีวานเหรอ
ในตอนนั้นเองชายคนปรากฏตัวที่ประตูแสดงออกชัดเจนว่าโกรธหรือไม่พอใจ ที่รักเกิดอะไรขึ้นนะคุณโกหกผมงั้นเหรอ
ไม่ รูปนั้นสำหรับแคตตาล็อกเจ้าสาว แล้วนี่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ย เรื่องบ้าๆแบบนี้คืออะไรกัน
พี่สาวของผมตื่นตระหนกเต็มที่ผมดึงออกอย่างแรงจนหลุดออกจากพุ่มไม้ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังหยิบโทรศัพท์ออกมา
ค่ะ คุณตำรวจ ฉันอยากแจ้งความเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงสามคนที่มารบกวนข้างนอกบ้านของฉัน
ท้องผมอึดอัดทันทีผมรีบออกไปให้ทั้งสามคนขอโทษทันทีและสาบานว่าจะไม่รบกวนพวกเธออีกผมลากพวกเขาไปที่รถและตรงกลับบ้านทันทีเมื่อเราขับรถเข้ามาจอดแม่กับอีวานก็รออยู่แล้วแล้วก็ใช่พวกเขาไม่พอใจปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นโทรไปหาอีวานแล้วบอกทุกอย่างให้เขาฟัง
แล้วมีอะไรจะอธิบายไหม
แม่ครับไม่ใช่ความผิดพวกเขาทั้งหมดหรอกมันอาจจะดูโง่ซึ่งใช่แต่พวกเขาก็แค่อยากปกป้องแม่เท่านั้น
ไม่ไรเดอร์ มันเป็นความผิดของเราจริงๆนายบอกเราแล้วว่าอย่าทำ แต่เรากลับไม่ฟัง แล้วเราทำทุกอย่างพังหมดคืนนี้นายช่วยเราไว้จริงๆ
ว้าวไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่พี่สาวขอบคุณผมจริงๆท้องของผมก็พลันตื่นเต้นเล็กน้อย
เราขอโทษจริงๆค่ะอีวาน
เอาล่ะคิดว่าพวกเธอคงได้บทเรียนใหญ่ในคืนนี้แล้วไปพักผ่อนกันเถอะเราจะจัดการเรื่องอื่นกันต่อเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วเดาซิอะไรพวกเขาพยายามที่จะทำความรู้จักกับอีวานจริงๆพวกเขายังเตรียมงานแต่งให้เหมือนกับเป็นโปรเจกต์กลุ่มด้วยและงานแต่งก็สมบูรณ์แบบที่สุดการที่ได้เห็นแม่เดินเข้ามาทางเดินไปหาอีวานทำให้เรายิ้มกว้างมากเสียจนแทบไม่พอบนหน้าเราเลย พวกเขาทั้งคู่สาบานจูบกัน เสียงสะอื้นเต็มไปหมด ซึ่งผมก็ยื่นทิชชู่ให้ เหมือนเป็นเต็นท์ช่วยเหลือภัยพิบัติเลย และเมื่อรู้ตัวอีกทีพวกเขาก็กอดผมเป็นกลุ่ม มัสคาร่า ลิปสติก และแม้แต่น้ำมูกก็เต็มเสื้อผมไปหมดเลย
เฮ้ยขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ จริงๆนะนายคอยประคองพวกเราเอาไว้ นายเยี่ยมที่สุดเลยน้องชาย
ผมอดยิ้มไม่ได้ แค่นั้นสำหรับผมก็เพียงพอแล้ว
บ้านหรูของครอบครัววสันต์กำลังสั่นสะเทือนอีกครั้ง ขอบคุณลูกสาวที่ทำให้เกิดความวุ่นวายอีกแล้ว ลีน่า คราวนี้ลูกทำอะไรอีกอ๋อไม่มีอะไรมากค่ะ แค่การฝึกซ้อมต่อสู้ปลอมๆนิดหน่อย หนูอาจจะสมัครเป็นทหารเรือหรืออะไรพวกนั้น แม่รับลูกมาเลี้ยงเพื่อให้เป็นสุภาพสตรีที่มีมารยาทและสง่างาม ไม่ใช่แบบนี้ โอ้ยเหนื่อยจริงๆ ในขณะเดียวกันข้ามเมืองมีรากำลังขับสกูตเตอร์ลงถนนอย่างรวดเร็วพร้อมกับดอกลิ้นของเธอ พวกคนรวยชอบทะเลาะกันแต่เรื่องแปลกๆ ไงทุกคนฉันลีน่าอายุ สิบเจ็ด ปี พวกคนบอกว่าฉันโชคดีเพราะฉันถูกรับเลี้ยงโดยครอบครัววสันต์ที่ร่ำรวย เออไม่ใช่เลย พวกเขาเคร่งครัดมาก ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนแม่บุญธรรมของฉันก็ยังเย็นชาและห่างเหินอยู่เสมอ เธอไม่ชอบสิ่งที่ฉันทำเลย เธอเดินทางบ่อยด้วย ดังนั้นส่วนใหญ่ฉันจึงอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ ฉันแค่ต้องการใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่ไม่เลยสิ่งที่ฉันมีคือการล็อกดาวน์สิ้นเชิงกุลสตรีที่เหมาะสมต้องไม่มีที่ติฉลาดและสุขุม ห้ามวิ่งในทางเดินห้ามบ่นห้ามขอร้องเบเบเบ ฉันพอแล้ว ไม่มีทางที่ฉันจะอยู่บ้านในวันที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ ฉันหยิบสเก็ตบอร์ดขึ้นมาและไถลไปทั่วเมือง ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ย่า นี่รู้สึกอิสระมาก ฉันแค่หวังว่าจะมีใครสักคนมาแบ่งปันเวลาด้วยกัน ทันใดนั้นฉันก็เห็น เดี๋ยว บ้าอะไรเนี่ย นั่นคือฉันเหรอ แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้นี่นา ไม่มีทางอ่ะ นั่นคือคนที่หน้าเหมือนฉันเหรอ ก่อนที่ฉันจะประมวลผลได้ เด็กสาวที่ดูเหมือนฉันเป๊ะก็อยู่ตรงหน้าฉัน และตุ้มรถชนกันอย่างจัง ทุกอย่างมืดไปหมด โอ้ยหัวฉันปวดตุบ โอ้ใช่ ฉันอยู่บนเตียงโรงพยาบาล
คุณหนูคุณได้รับบาดเจ็บ ผมได้รับคำสั่งให้พาคุณกลับบ้านครับ
เสียงของพ่อบ้านทำให้ฉันตกใจสุดๆ <sighs> ผู้ชายคนนั้นมักจะทำเหมือนไม่มีฉันอยู่ แต่ตอนนี้เขากลับมาสนใจฉันอย่างกระทันหัน ก่อนที่ฉันจะได้พูดอะไร ฉันเห็นเขาชอบผู้หญิงคนหนึ่งเดินเลยฉันไป บ้าอะไรเนี่ย นั่นคนหน้าเหมือนฉันไม่ใช่เหรอ โอเค ดังนั้นนี่ไม่ใช่ความฝัน ฉันพยายามตะโกนออกไป เฮ้ย ฉันคือตัวจริง
มีรา ลูกเป็นอะไรไหม
ชายแก่ดูใจดีคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาฉันอย่างกระทันหัน ฉันไม่เคยเห็นเขามาก่อน ไม่เลย ไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักแน่นอน แต่ก่อนที่ฉันจะได้อธิบายเขาก็ดึงฉันกลับบ้าน ไปที่บ้านที่ทรุดโทรมอย่างมากในชานเมือง ปรากฏว่าโจเปิดร้านธุรกิจไม้เล็กๆ แต่ธุรกิจย่ำแย่ บ้านแคบๆเสื้อผ้าเป็นสไตล์เก่า และอาหารเป็นของเหลือราคาประหยัด ตอนแรกฉันไม่สามารถจัดการได้ แต่แล้วฉันก็พบสิ่งที่บ้ามาก ลูกสาวของโจมีราหน้าตาเหมือนฉันเป๊ะเลย นี่เป็นเรื่องบ้าที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ดังนั้นใช่ ฉันตัดสินใจอยู่ต่ออีกหน่อยเพื่อหาทางออก โจมีความสุขมากที่ฉันได้พัก
ยังมีไข้อยู่เลย นอนพักไปเถอะลูกรัก เดี๋ยวพ่อจะดูแลจนกว่าจะดีขึ้นเอง
มือของเขาอบอุ่นมาก และซุปฟักทองก็อร่อยมาก ดังนั้นฉันจึงอยู่ต่ออีกไม่กี่วันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ขอบคุณการดูแลของโจทำให้ฉันฟื้นตัวได้เร็ว พอฉันแข็งแรงพอที่จะไปได้ ฉันก็วิ่งกลับไปหาครอบครัววสันทันที มีราที่น่าสงสารอาจจะทรมานจากกฎที่เข้มงวดของแม่ฉันอยู่ก็ได้ ลูกทำได้ดีมากช่วงนี้ แตกต่างจากก่อนหน้านี้มาก ทำต่อไปนะ ไม่ต้องห่วงค่ะแม่เดี๋ยวจัดการได้ เดี๋ยวแม่ฉันยิ้มเหรอ แล้วพูดอะไรดีๆด้วย นั่นเป็นครั้งแรกเลย ฉันรอจนกว่าเธอจะออกไปและปีนเข้าที่ทางหน้าต่าง ฉันก็รู้สึกแต่ว้าว เธอดูเหมือนฉันมากจริงๆ ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือ ฉันถูกรับมาเลี้ยง เธอคือลูกแท้ๆของเธอ ฉันถูกรับเลี้ยงเหมือนกัน ตอนที่ฉันอายุหกปี ก่อนหน้านั้นฉันอาศัยอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าโฮปเฮเว่นอ้าวและฉันยังมีสร้อยคอเส้นนี้อยู่เลย ฉันด้วย เดี๋ยวทั้งคู่จ้องไปที่สร้อยคอของเรา เมื่อมันคลิกเข้าด้วยกัน มันก็พอดีกันพอดี เรามองหน้ากัน ไม่มีคำพูดใด ๆ เรารู้ว่ามันหมายถึงอะไร เราเป็นฝาแฝดกัน เราคิดเกี่ยวกับการกลับไปใช้ชีวิตจริง ๆ ของเรา แต่หลังจากนั้นเราก็ลังเลฉันหมายถึงเราชอบในการปลอมเป็นอีกคน เธอแสดงเป็นฉันเก่งมาก และแม่ฉันก็ชอบเธอจริง ๆ ฉันไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ งั้นเรามาสลับกันเถอะ เธอชอบพ่อของฉันใช่ไหมและฉันอยากเติบโต แม่ของเธอมีอำนาจ เธอสามารถช่วยฉันให้ทำสิ่งใหญ่ ๆ ได้ ฉันมองเธออย่างไม่แน่ใจ แต่จากนั้นฉันก็นึกถึงโจและความใจดีของเขา ฉันพยักหน้า ตั้งแต่ตอนนั้นมาฉันกลายเป็นมีรา และโอ้พระเจ้า ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นมีราจะยากขนาดนี้ เพื่อความอยู่รอดฉันต้องช่วยพ่อโจที่ร้านไม้ตลอดทั้งวัน แต่พูดตามตรงว่าฉันทำทุกอย่างได้แย่มาก ฉันทำผิดพลาดไม่หยุด หนูขอโทษจริง ๆค่ะ
จริงๆ แล้วพ่อชอบลูกแบบนี้มากกว่า ลูกดูร่าเริง อบอุ่นและสนิทกับพ่อมากขึ้น ลูกเคยเอาแต่จมอยู่กับหนังสือตลอดเวลา
การใช้ชีวิตกับโจหมายความว่าไม่มีเสื้อผ้าดีไซเนอร์ไม่มีอาหารหรูหรา แค่อาหารราคาประหยัดและชุดจากร้านมือสอง แต่เขาให้สิ่งที่ฉันไม่เคยได้รับจากครอบครัววัตสัน การดูแลที่จริงใจ เดี๋ยว นั่นร็อกโก้คนนั้นใช่ไหม มีราบอกให้ฉันหลีกเลี่ยงเขาสุดๆ แน่นอนว่ามีพลังแรงดึงดูดที่ชัดเจน ถ้างั้นปล่อยให้พี่สาวลีน่าเป็นคนจัดการเองหมาหมานี่มันร็อกโก้ที่น่ารักของฉัน นายมาถึงนี่เพื่อมาหาฉันใช่ไหมหืมร็อกโก้แข็งทื่ออย่างตกใจ และวิ่งหนีเหมือนเอาชีวิตรอด ฉันเกลียดร็อกโก้ เราเป็นศัตรูตัวฉกาจกัน เธอร้องออกมาราวกับว่าเธอพร้อมจะกัดฉันและโยนฉันออกไป โอ้งั้นเหรอ แล้วเรื่องอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ไม่ดีเลยกฎของคนรวยยากกว่าที่ฉันคิด ฉันแทบจะตามไม่ทันเลย อีกอย่างเพื่อนรักของเธอเทสก็เป็นยายงูพิษ เธอมาสนิทกับเธอเพียงจะดึงเธอลง เข้าใจเทสชอบยุ่งกับฉันเสมอ หวังว่าอาทิตย์หน้าจะราบรื่นกว่านี้ เวลาผ่านไปเราทั้งคู่มีชีวิตที่ดีในบทบาทของกันและกัน โจให้ฉันตกแต่งออเดอร์ลูกค้าด้วยการแกะสลักจานไม้เล็กๆ และปรากฏว่าฉันมีทักษะงานฝีมือที่ยอดเยี่ยม
ลูกคือนางฟ้าน้อยนำโชคของพ่อ
อีกอย่างความลับนะ ฉันแอบไปอยู่กับร็อกโก้บ่อยๆ จริงๆ แล้วเขาน่ารักมาก
เราไม่ได้สนิทกันหรืออะไรนะโอเค ฉันสอนเธอเล่นสเก็ตเพราะว่าเธอขอร้องฉันเท่านั้นน่ะ
อืมขอบใจมากร็อกโก้ คืนนั้นฉันนั่งกับมีราที่สวนสาธารณะระหว่างบ้านของเรา ฉันได้รับทุนการศึกษาไปเรียนที่อังกฤษ และได้ที่สองในการแข่งขันสะกดคำ คุณนายวสันต์ดีใจมากเลย เยี่ยมเลยเธอจะบินไปอังกฤษจริงๆเหรอ อีกอย่างฉันก็จะได้แก้แค้นเทสด้วย เธอพยายามที่จะใส่กระดาษโกงไว้ในโต๊ะของฉันขณะสอบ ฉันจับได้และบอกครู และเดาซิว่าใครโดนจับแทน ฉันรู้ว่าเทสไม่น่าไว้ใจ เธอมักหลอกลวงฉันหรือทำให้ฉันหลงกลไปทำเรื่องโง่ๆ แต่เธอเป็นคนเดียวที่อยู่กับฉัน ดังนั้นฉันเลยปล่อยผ่านไป ก็มันไม่ใช่ปัญหาของฉันอีกแล้ว มีราสามารถจัดการเธอได้ ยังไงก็ตาม ตอนนี้มีฉันที่ใช้ชีวิตเป็นสาวถึกขยันจากครอบครัวที่ยากจน ขณะที่มีราเป็นทายาทสาวผู้มั่งคั่งจากบ้านเศรษฐี พวกเราทำให้การสลับตัวเป็นเรื่องดี เดี๋ยวฉันคิดว่างั้นนะ วันหนึ่งแม่วสันต์เข้ามาในห้องของพ่อโจอย่างกระทันหัน มีราตามหลังเธอมาอย่างรวดเร็ว ฉันแข็งทื่ออยู่กับที่ โจและร็อกโก้หันไปหาฉันและมีราเหมือนกับตุ๊กตาใส่ไปมาสองตัว หลังจากทุกอย่างที่ฉันทำให้คุณ ฉันก็ถูกพี่น้องฝาแฝดหลอกงั้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้น มีรามีสองคนเหรอ
เด็กสาวที่คุณรับเลี้ยงมีฝาแฝดและพวกเธอได้สลับตัวกันเพื่อหลอกทุกคน ทุกสายตามองมาที่ฉันและมีราเราเงียบสนิท ไม่แม้แต่จะพยายามอธิบาย แต่เธอรู้ได้ยังไง เธอพยายามสร้างปัญหากับฉัน ลีน่าเคยเป็นคนที่จัดการได้ง่ายๆ ฉันเริ่มสงสัย และเชื่อเถอะว่าสิ่งที่ฉันเจอมันน่าตื่นเต้นกว่าที่คาดไว้มากเลยล่ะ ครอบครัววัตสันจะไม่ยอมรับคนโกหก รางวัลทุกชิ้นที่เป็นชื่อลีน่าจะถูกยกเลิก และลีน่าจะถูกพักการเรียนในครั้งนี้ เพื่อไม่ให้เธอนำความอับอายมาสู่ครอบครัว เธอเดินออกไปโดยไม่หันหลังกลับเราเข้ามาวันที่ฉัน มองในแบบที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด จากนั้นเขาก็จากไปด้วย โจยังให้เราอยู่ต่อ แต่เขาไม่พูดอะไรเลย เขาแค่ทำงานไปเงียบๆ เขาผิดหวังในตัวฉันมาก ฉันทิ้งพ่อที่เลี้ยงดูฉันไป เพราะคนแปลกหน้ารวยๆ และแม่อุปถัมภ์ของฉันอาจจะโกรธมาก เธอใช้เวลาหลายปีในการอบรมฉันให้สมบูรณ์แบบแต่ฉันไม่ดีพอ ตอนนี้เธอคงไม่รู้ว่าจะหวังอะไรจากใครได้อีกต่อไป เพราะความเห็นแก่ตัวของเราเราจึงโกหกและทำร้ายผู้คนที่รักเรามากที่สุด เราจะทำให้มันถูกต้อง ทั้งหมดเลย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการชดเชยให้กับพ่อโจ เราขอโทษจริงๆค่ะที่โกหกพ่อ แต่เราทั้งคู่แคร์พ่อมากนะ ดังนั้นให้เราช่วยทำให้ร้านนี้โตไปด้วยกันเถอะค่ะ เมื่อเขาพยักหน้า เราก็เริ่มลงมือทำทันที เรามีแผนที่จะเปลี่ยนร้านเล็กๆของเขาให้กลายเป็นธุรกิจงานไม้ทำมืออย่างเต็มรูปแบบ มีราจัดการกลยุทธ์ทั้งหมด การตลาด การสร้างแบรนด์สื่อออนไลน์ ส่วนฉันมุ่งเน้นที่การออกแบบผลิตภัณฑ์และความคิดใหม่ๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วขึ้นกว่าที่เราคิดมาก มีราดึงกลุ่มลูกค้าเยาวชนเข้ามาเป็นจำนวนมาก และเมื่อลูกค้าถึงร้าน งานไม้ทำมือของฉันก็ชนะใจพวกเขาสุดๆ ในไม่ช้าเวิร์กช็อปเก่าๆของพ่อก็ได้กลายเป็นร้านค้าที่คึกคักและอบอุ่น
ลูกสองคนเป็นนางฟ้านำโชคของพ่อจริงๆ ขอบคุณทั้งคู่เลยนะ
แม้ว่าร้านจะทำให้เรายุ่งอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ยังหาช่วงเวลาในการส่งของขวัญเล็กๆ และจดหมายขอโทษที่เขียนด้วยมือให้คุณวสันต์เธอไม่เคยตอบ แต่ทุกเช้าตู้ไปรษณีย์ของเธอก็ว่างเปล่า ดังนั้นเราจึงรู้ว่าเธอได้รับมัน เธออ่านมาแล้ว โอ้และฉันไม่ได้บอกมีรา แต่ฉันแอบมีของขวัญเพิ่มเติมให้ร็อกเกอร์ด้วย ฉันรู้นะทำอะไรที่เธอมีความสุขเถอะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ บ่ายวันหนึ่งขณะที่เรายุ่งอยู่กับลูกค้า คุณวสันต์ก็ได้มาที่นี่ หนูขอโทษที่หลอกลวงคุณค่ะ แต่หนูได้เรียนรู้มากมายจากเวลาที่เราใช้ร่วมกัน หนูไม่ได้ฉลาดเท่ามีรา ดังนั้นแรงกดดันทั้งหมดจึงทำให้หนูรู้สึกท่วมท้น แต่ขอบคุณที่ให้บ้านกับหนูมาตลอดหลายปีนะคะ บ้านของแม่คือบ้านของพวกลูก ทั้งคู่ลูกสามารถกลับมาได้ตลอดเวลา ทันใดนั้นมีคนแตะที่ไหล่ของฉัน เขาคือร็อกเกอร์
ฉันได้ของขวัญที่เธอส่งมาแล้ว
ก่อนที่เขาจะพูดจบ ฉันก็ดึงเขาเข้ามากอด ปีหนึ่งผ่านไปตั้งแต่เหตุการณ์ที่มีการสลับกันเกิดขึ้น ตอนนี้มีรากับฉันได้เจอทางของเราเองแล้ว ด้วยความช่วยเหลือจากคุณนายวสันต์มีรากำลังเตรียมตัวสำหรับการผจญภัยไปเรียนที่อังกฤษ ส่วนฉัน ฉันได้รับกิจการร้านไม้ของพ่อโจต่อ ความคิดใหม่ๆของฉันทำให้สถานที่นี้ดูสดใสขึ้น และเมื่อร็อกเกอร์ที่เป็นแฟนของฉันแล้วในตอนนี้มาช่วยงาน ธุรกิจก็ดูดีมากๆ Bye sis ขอให้โชคดีกับการเริ่มต้นใหม่นะ เธอก็ด้วย ไปลุยเลยสาว